เรามาดูลักษณะโครงสร้างต้นก่อนนะครับนี่คือลักษณะโครงสร้างต้นนะครับน่าจะเป็นมันสำปะหลังอายุประมาณสิบสองเดือนแล้วนะครับผมลักษณะโครงสร้างต้นมีความแก่จัดแล้วนะครับผมนี่นะครับลักษณะโครงสร้างใบโครงสร้างต้นนะครับ ต้นนี้ไม่เป็นไวรัสใบด่างนะครับเป็นยอดสีม่วงนะครับลำต้นมี ขนตานะครับผมนี่ ก้านแดงนะครับเป็นมันสำปะหลังสายพันธุ์ระยองเจ็ดสองแน่นอนครับผมลักษณะโครงสร้างต้นโครงสร้างใบอย่างนี้นะครับผมนี่เดี๋ยวผมจะดึงเง่าใหญ่ๆให้ดูนะครับ อ่าโอ้ผมว่าเง่านี้มีมีโชว์อยู่นะครับ ผมว่าได้อยู่นะครับ นี่เห็นไหมครับ โอ้ถ้าได้เง่าอย่างนี้นะครับถือว่าใหญ่พอสมควรเลยนะครับนี่ทั้งใหญ่ทั้งยาว นี่คือมันสำปะหลังที่ไม่ได้ปลูกแบบยกล่องนะครับแต่ว่าระบบหัวเขาก็ดีพอสมควรนะครับถ้าพูดถึงนะครับ อาจจะไม่ได้ดกมากนะครับแต่ เขายังคงความ ใหญ่และดก นะครับตามตามสายพันธุ์นะครับของมันสำปะหลังสายพันธุ์ระยองเจ็ดสองนะครับผม ไปเห็นต้นคลิปเรานึกว่าไม่มีหัวนะครับแต่ว่าพอมาดูกลางๆไร่ผมว่าระบบหัวดีพอสมควรนะครับผม
วิดีโอที่จะได้รับชมต่อไปนี้ถ่ายทำมาเพื่อศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับการทำเกษตรไร่มันสำปะหลัง ขอให้เกษตรกรทุกท่านรับชมด้วยความบันเทิงนะครับ
สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่องรถไถโคราชชาแนลอีกแล้วนะครับผมพบกันประจำวันพุธและวันอาทิตย์ของสัปดาห์นะครับผมครับผมต่อเนื่องเลยนะครับจากคลิปที่แล้วนะครับผมพาทุกคนมาดูมันสำปะหลังสายพันธุ์ระยองเจ็ดสองนะครับที่มีต้นที่โค้งงอนะครับผมต่างจาก ระยองเจ็ดสองอีกหนึ่งแปลงนะครับหรือแปดหนึ่งนะครับผมในลักษณะ ของระบบหัว ในในแปลงนี้จะมีระบบหัวเป็นอย่างไรเนี่ย ผมก็เห็น เขาเนี่ยมาขุดถอนไว้แล้วนะครับผมมาขุดถอนไว้แล้ว น่าจะออกไปประมาณหนึ่งรถสองรถแล้วหรือเปล่านะครับเห็นรอยขุดถอนนะครับ ซึ่งมาไม่ทันเจ้าของไร่นะครับ ก็ยังไม่ ยังไม่เย็นเลยนะครับนี่ตอนนี้เป็นเวลาประมาณบ่ายกว่าๆนะครับบ่ายสามโมงนะครับผมบ่ายสามโมงครึ่งนะครับก็ไม่เห็น รถขุดถอนแล้วน่าจะกลับบ้านกันหมดแล้วนะครับเดี๋ยวยังไงผมจะพาทุกคนเข้าไปรับชมแปลงมันสำปะหลังด้านในดู กันนะครับผมว่าเขามีระบบหัวที่ดีหรือเปล่านะครับผมเป็นมันสำปะหลังที่ไม่ได้ยกล่องนะครับ ในแปลงนี้นะครับผมเป็นมันสำปะหลังสายพันธุ์ระยองเจ็ดสองนะครับผมขุดหน้าแล้งเนี่ยผมว่าน่าจะได้เปอร์เซ็นต์แป้งที่ดีนะครับเดี๋ยวยังไงเราไปรับชมหัวกันระบบหัวกันก่อนดีกว่าครับในคลิปนี้ครับ ไปกันครับ ครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมเรามาดูลักษณะโครงสร้างต้นก่อนนะครับนี่คือลักษณะโครงสร้างต้นนะครับน่าจะเป็นมัน สำปะหลังอายุประมาณสิบสองเดือนแล้วนะครับผมลักษณะโครงสร้างต้นมีความแก่จัดแล้วนะครับผม ก็ ต้นใหญ่พอสมควรนะครับเง่านี้นะครับ นี่ต้นนี้เขายังไม่ตัดนะครับนี่ผมจะพาทุกคนมาดูลักษณะโครงสร้างใบโครงสร้าง ยอดกันนะครับ นี่นะครับลักษณะโครงสร้างใบโครงสร้างต้นนะครับ ต้นนี้ไม่เป็นไวรัสใบด่างนะครับเป็นยอดสีม่วงนะครับ ลำต้นมี ขนตานะครับผมนี่ ก้านแดงนะครับ เป็นมันสำปะหลังสายพันธุ์ระยองเจ็ดสองแน่นอนครับผมลักษณะโครงสร้างต้นโครงสร้างใบอย่างนี้นะครับผมเป็นมันสำปะหลังที่อายุครบขวบนะครับ ก็ถ้าเกิดเขาแก่จัดนะครับ สุขภาพต้นดีๆเขาก็จะมีตาที่ถี่นะครับ นี่เห็นไหมครับ แต่ระบบหัว ในแปลงนี้ผมถือว่าไม่ค่อยดีนะครับ แต่ว่า นี่ระบบหัวเขาจะเป็นประมาณนี้นะครับ เป็นมันสำปะหลังที่ไม่ได้ยกล่องนะครับ หัวเขาจะ ไม่ค่อยขยายใหญ่มากสักเท่าไหร่นะครับ แปลงนี้นะครับ ผลผลิต อาจจะไม่ค่อยดีเหมือนแปลงที่เคยถ่ายนะครับ ผม ลักษณะ ของระบบหัวนี่ก็คล้ายๆกันนะครับ ผม คล้ายๆกันกับแปลงที่ถ่ายมา แต่การดูแลบำรุงรักษาเนี่ย ผมว่า น่าจะ ไม่รู้ว่าจะมีเคล็ดลับอะไรหรือเปล่าแปลงที่เคยไปถ่ายนะครับไร่ละสิบไอแปดถึงสิบตันนะครับ แปลงนี้ระบบหัวก็ ถือว่าเป็นมันสำปะหลังเดือนสิบเอ็ดที่มีระบบหัวทั่วไปนะครับผม นี่นะครับผมเดี๋ยวผมพาเดินดูให้ ยาวๆเลยนะครับ ระบบหัวก็ถือว่า ไม่ค่อย จะดีสักเท่าไหร่นะครับผม นี่ขี้ไก่แกบนะครับ มีการลงขี้ไก่แกบนะครับ ไม่รู้ว่าลงก่อนปลูกหรือลงหลังปลูกนะครับ ยังเห็นขี้ไก่แกบอยู่เลยนะครับผม ระบบหัวอ่าถ้าเกิดเขาสมบูรณ์จริงๆนะครับ นี่เขาให้ระบบหัวที่ดีเหมือนกันนะครับผม แต่แปลงนี้ไม่ค่อย สม่ำเสมอสักเท่าไหร่นะครับผม ถ้าเกิดเราดูแลดีๆ นี่ระบบหัวเขาก็ดกพอสมควรนะครับ แต่แปลงนี้คล้ายๆกับ เมื่อผมว่าน่าจะอยู่ที่การไถยกล่องนะครับ หัวมันสำปะหลัง เดินไม่ค่อยดีนะครับ เดินไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับผม ก็ ระบบหัวก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็ถือว่าเหมือนปันเหมือนมันสำปะหลังแปลงอื่นๆทั่วไปนะครับ ที่มีระบบหัวน่าจะอยู่ที่ประมาณน้ำหนักต่อเง่าเนี่ย อ่า ถ้าถ้าระบบหัวอย่างเงี้ย ถือว่าดกนะครับ แต่ ไม่ขยายใหญ่ นี่บ่งบอกถึงการ เตรียมดินนะครับ ถ้าเราดินเราไม่ฟูเนี่ย ระบบหัวเขาจะไม่ค่อยใหญ่นะครับ เดี๋ยวผมจะดึงให้ดู นะครับ เงาใหญ่ๆเงานี้จะหัวใหญ่หรือเปล่า โอ้แต่ แต่ดินเขาฟูดีมากเลยนะครับ แต่ทำไมไม่ค่อยลงหัวเนาะ ไม่เหมือนแปลงไร่ละสิบตันเลยนะครับ เนี่ย เขาเขามีระบบหัวที่ดินเขาดีเหมือนกันนะครับ แต่ ดูเหมือนว่าจะไม่ค่อย ขยายใหญ่สักเท่าไหร่นะครับ ผมดินเขาดีเหมือนกันนะครับ แต่ดินยังมีความชื้นนะครับ ไม่รู้ว่าเปอร์เซ็นต์แป้งจะดีหรือเปล่านะครับ นี่ถือว่าหัวใหญ่หัวยาวนะครับ ปลูกไม่ลึกมากนะครับ ผม ระบบหัวถือว่าดกนะครับ แต่ขาดเรื่องของความใหญ่นะครับ ในแปลงนี้นะครับ ถือว่าดกเลยนะครับ แต่ขาด เรื่องของความใหญ่นะครับ นี่เขาขุดถอนขึ้นไว้นะครับ ให้ดูเลยนะครับ ผม เจ้าของไร่เขาน่าจะกลับนะครับ มามาทำทางไว้ให้รถเข้านะครับ เนี่ยเขามาขุดไว้ให้รถเข้าเฉยๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นมันสำปะหลังสายพันธุ์ระยองเจ็ดสองที่มีระบบหัวทั่วไปนะครับ เฉลี่ย ผมตีไว้น่าจะประมาณ สามถึงห้า ตันต่อไร่ประมาณนี้นะครับ ในใน ผลผลิตแปลงนี้นะครับ ถ้าระบบหัวอย่างนี้นะครับ สามถึงห้า ตันต่อไร่นะครับผม เท่าที่ประสบการณ์จากที่ผมไปถ่ายมาหลายๆแปลงนะครับผม จะพอประมาณได้นะครับผม สามถึงห้า ตันต่อไร่นะครับ เพราะว่าระบบหัวเขาไม่ได้ใหญ่มาก น้ำหนัก เฉลี่ยต่อเง่าเนี่ยอ่าให้เลยอยู่ประมาณ สามถึง สามถึงห้า กิโลเท่านั้นเองนะครับผม นี่คือมันสำปะหลังสายพันธุ์ระยองเจ็ดสองที่มี การปลูกเนี่ยไม่ได้ยกล่องนะครับผม ไม่ได้ยกล่องเลย ระยะการปลูกก็อยู่ประมาณเมตรยี่สิบหรือเมตรสิบนะครับ ต่อร่องนะครับ ระยะต่อต้นเนี่ยประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เซนนะครับผม ก็ไม่ได้ปลูกห่างนะครับ ปลูกถี่พอสมควรนะครับ แต่ระบบหัวนี่ เขาก็ ถือว่าเขาก็ดกพอสมควรนะครับ ถ้าเป็นมันสำปะหลังข้ามแล้งนะครับผม เขาก็มีหัวให้แต่ว่าไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ ผมว่าอยู่ที่การเตรียมแปลงจริงๆนะครับ เพราะว่าต้นพันธุ์โซนนี้นะขายกันหมดเลยนะครับ ตรงต้นตรง แต่ โซนนี้อาจจะเป็นโค้งงอหน่อยนะครับ แต่ผมว่าขายกันหมดเลยนะครับผม นี่นะครับ ครับผมพวกนี้เขาก็น่าจะมาขุดถอนแล้วนะครับ ถ้าเกิด ถ้าวิเคราะห์จากลำต้นนะครับ โครงสร้างต้นนะครับ ผมมองว่าระบบหัวน่าจะดีมากนะครับ แต่พอขุดขึ้นมาแล้วนะครับ ระบบหัวก็ไม่ได้ใหญ่สักเท่าไหร่นะครับ ก็เป็นคล้ายๆมันสำปะหลังที่เราดูแลทั่วไปนะครับ ระบบต่อไร่เนี่ยก็อยู่ประมาณ สามถึงห้า ตันประมาณนี้นะครับ อ่าเป็นมันสำปะหลังข้ามแล้งนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะดึงเง่าใหญ่ๆให้ดูนะครับ อ่าโหผมว่าเง่านี้มีมีโชว์อยู่นะครับ ผมว่าได้อยู่นะครับ นี่เห็นไหมครับ โหถ้าได้เง่าอย่างนี้นะครับ ถือว่าใหญ่พอสมควรเลยนะครับ นี่ทั้งใหญ่ทั้งยาว แต่ว่าเขาไม่ได้ความสม่ำเสมอนะครับ แต่มีโอกาสที่จะได้ไร่ละห้าตันนะครับ นี่นะครับ ระบบหัวนะครับ เห็นไหมครับ ใหญ่ยาวพอสมควรนะครับ เดี๋ยวผมถอนไว้ตรงนี้ก่อน เพราะว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวเขาก็มาถอนแล้ว เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์นะครับ มาวิเคราะห์ เดี๋ยวผมจะ ดึงให้ดูสักสามเง่าแล้วกัน เง่าใหญ่ๆ อุ้ย แต่ว่า ผมว่าเราต้องดูภาพรวมแล้วแหละครับ เขาอาจจะดึงแต่เง่าเล็กๆขึ้นมา นี่ มันก็มีความสม่ำเสมอเหมือนกันนะครับ โอ้โอเคอยู่ ได้อยู่นะครับ ผมว่าโอเคอยู่ครับ เรา อาจจะเห็นไม่ค่อย เดี๋ยวผมจะดึงดู โอเคอยู่ครับโอเคอยู่นะครับ อาจจะเห็นแค่แถวเดียวก็ได้นะครับเรา เราไม่สามารถตีความได้เพราะว่า มันสำปะหลังมันอยู่ในดินนะครับเรายังไม่ได้เห็น ทั่วทั้งไร่หรือว่าไม่ได้เห็นเขาขุดถอนขึ้นมานะครับมาแค่วิเคราะห์ก่อนนะครับนี่ เดี๋ยวมาดูลักษณะ ของระบบหัวอย่างใกล้ๆกันครับอ่านี่นะครับนี่คือ มันสำปะหลังที่ไม่ได้ปลูกแบบยกล่องนะครับ แต่ว่าระบบหัวเขาก็ดีพอสมควรนะครับถ้าพูดถึงนะครับ อาจจะไม่ได้ดกมากนะครับแต่ เขายังคงความ ใหญ่และดก นะครับตามตามสายพันธุ์นะครับของมันสำปะหลังสายพันธุ์ระยองเจ็ดสิบสองนะครับผม ไปเห็นต้นคลิปเรานึกว่าไม่มีหัวนะครับแต่ว่าพอมาดูกลางๆไร่ผมว่าระบบหัวดีพอสมควรนะครับผม ก็ของที่อยู่ในดินนะครับเราอย่าเพิ่งไปตีความไว้ว่ามันจะได้น้อยนะครับนี่เห็นไหมครับพอเห็นระบบหัวแล้วผมว่าแปลงนี้ก็มีห้าตันขึ้นหรือว่าอยู่ประมาณ สามถึงห้า ตันนะครับโดยเฉลี่ยนะครับผม เพราะว่าดินเขาดีนะครับ ดูจากสีดินนะครับแปลงนี้ดินดีเหมือนกันนะครับผม สีดินจะเป็นดินร่วนปนทรายสีแดงเลยนะครับผม เป็นดินที่ บ่งบอกเลยว่ามันสำปะหลังสายพันธุ์นี้ชอบมากเลยนะครับนี่ดูเง่านี้นะครับ เง่านี้โอ้ยดกใหญ่มากเลยนะครับผม ดินตอนนี้ยังมีความชื้นอยู่นะครับ ถ้ายังมีความชื้นอย่างนี้เปอร์เซ็นต์แป้งอาจจะยังไม่ได้สูงมากนะครับ สิบเจ็ดถึงสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ นี่นะครับระบบหัวเขาถือว่าใหญ่สวยงามนะครับ ก็เราต้องดูภาพรวมนะครับเพราะว่ามันสำปะหลัง เขายังไม่ได้ขุดถอนขึ้นมานะครับแต่โดยเฉลี่ยผมตีไว้ให้ประมาณ สูงสุดถึงหกตันนะครับ เพราะว่า ดูจากเง่าแล้วนะครับความห่างเนี่ยเขาไม่ได้สม่ำเสมอมากเหมือนแปลงที่ได้ผลผลิตไร่ละ แปดถึงสิบ ตันนะครับแปลงนี้จะห่างๆหน่อยนะครับ ถ้าวัดจากสายตานะครับจากลำต้นนะครับผม นี่นะครับ ความห่างความสม่ำเสมอจะห่างจะห่างกว่าแปลงที่ ได้ผลผลิตไร่ละ แปดถึงสิบ ตันนะครับแปลงนั้นคือความสม่ำเสมอได้ทุกเง่าเลยนะครับ ถอนเง่าไหนเง่าไหนเนี่ยหัวดก นะครับผม แต่แปลงนี้ก็ถือว่าเง่าใหญ่เกือบทุกเง่าเหมือนกันนะครับ แต่จะมีของไวรัสใบด่างเนี่ยน่าจะเยอะพอสมควรแปลงนี้นะครับ นี่ หัวที่ขุดขึ้นมาเรายังตี เรายังคาดคะเนไม่ได้หรอกครับเพราะว่าเขาขุดขึ้นมาแค่นิดเดียวเองนะครับผม แต่จากที่ผมดึงดูเมื่อกี้นะครับถือว่าระบบหัวดีมีน้ำหนักเลย อ่ะ มาดูใกล้ๆกันนี่เท่านี้เลย ปุ๋ยขี้ไก่แกบนะครับดูนะครับเขาลงปุ๋ยขี้ไก่แกบนะครับเนี่ย ดูเงานี้เลยนะครับ โอ้ถ้ามันลึกไปเขาก็ไม่ค่อยลงหัวนะครับ นี่ ถือว่าดก หัวใหญ่พอสมควรถ้าลึกไปก็จะไม่ไม่ค่อยลงหัวนะครับเขาจะมา สะสมอาหารอยู่ที่เง่าตรงนี้นะครับนี่เง่าตรงนี้เขาจะใหญ่นะครับถ้าลึกมากนะครับ มันสำปะหลังสายพันธุ์นี้ต้องปลูกตื้นๆแล้วก็ปลูกให้ถูกช่วงนะครับ เดี๋ยวเขาก็ถอนแล้วนะครับ ลูกนี้นะครับมาไม่ทันนึกว่าจะมาทันนะครับผมว่าผมมาเร็วแล้วนะครับเพิ่งเสร็จจากงานนะครับ นี่เง่าอย่างเงี้ย มีระบบหัวแน่นอนครับ หืม นี่นะครับก็ถือว่าดกใหญ่พอสมควรนะครับ ก็เราต้องมองภาพรวมนะครับผม เป็นมันสำปะหลังที่ น่ามาถ่ายทำมากนะครับผม เดี๋ยว วันที่เขาขุดถอนจริงๆผมจะมาถ่ายทำอีกรอบหนึ่งเพื่อ มาสอบถามว่าเปอร์เซ็นต์แป้งช่วงนี้ได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับผม คลิปนี้ก็พาทุกคนมาดูระบบหัวก่อนนะครับเนื่องจากเขาขุดถอนแล้วผมถึงกล้าเข้ามานะครับถ้าเขายังไม่ดึงขึ้นหรือไม่ถอนอย่างนี้เราก็ไม่กล้าจะมาถ่ายทำสักเท่าไหร่นะครับ ครับผมหลังจากที่เดินสำรวจนะครับผมมันสำปะหลังเขายังไม่ได้ขุดถอนขึ้นหมดนะครับผม ก็ยังคาดคะเนไม่ได้นะครับแต่ถ้าเกิดให้วิเคราะห์ด้วยสายตานะครับแปลงนี้อาจจะอยู่ที่ประมาณ สามถึงห้า ตันต่อไร่นะครับต่อไร่นะครับเพราะเนื่องจากความสม่ำเสมอเนี่ยเขาค่อยจะเขา เขาน่าจะบกพร่องในเรื่องนี้นะครับ แต่ระบบหัวนะครับดูนะครับ ระบบหัวเขาก็มีให้เห็นนะครับนี่ นะครับน้ำหนักต่อเง่าถือว่าดีเลยนะครับระบบหัวเขาก็มีให้เห็นน้ำหนักต่อเง่าถือว่าดีเลยถ้าเง่าอย่างเงี้ยได้สม่ำเสมอทั่วแปลงนะครับ เจ็ดถึงแปด ตันต่อไร่มีแน่นอนนะครับอันนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณ ประมาณแปดกิโลนะครับเง่านี้นะครับนี่ระบบหัวเขาใหญ่นะครับ แปดกิโลมีให้เห็นแน่นอนนะครับ ระบบหัวดีนะครับถ้า ถ้าเราดูแลดีๆหน่อยนะครับแปลงนี้ก็ถือว่า แต่ไม่แน่เหมือนกันแปลงนี้ผมก็คิดว่าไม่แน่เหมือนกันนะครับอะไรที่อยู่ในดินนะครับแล้วมันสำปะหลังอายุเขาครบขวบด้วยนะครับผมน้ำหนักต่อไร่เขาดีแน่นอนนะครับผมอ่าเดี๋ยววันที่เขาขุดถอนจริงๆแล้วผมมาทันอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมจะสอบถามข้อมูลนะครับผม ครับคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ช่องรถไถโคราชชาแนลทำคลิปดีๆทำคลิปใหม่ๆเกี่ยวกับมันสำปะหลังและราคามันสำปะหลังออกมาด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ใหญ่นะครับโอเค